สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนครับ เมื่อนี้บรรยากาศฝนตกลิ่นย่ำกลางเว้นครับช่วงเที่ยงๆนะครับ ผมเมื่อนี้สิพามา ขัวแมงจีซ้อนนะครับ แมงจีซอนนะครับ ผม มาเมืองกันเลยครับ มาขัวแมงจีซอนนำกันครับ นี่ อันนี้แมงจีซอนครับนี่ ส่งมาจาก ศรีสะเกษครับศรีสะเกษซิตี้ครับผม
หวังใบ
สวัสดีพี่น้องปองปายครับผม
แล้วที่หนังหวังใบ
เอาน้ำมันเปิดใส่จักหน่อยครับ
แล้วที่หนังหวังใบ
มีน้ำด้วย ภาษาอังกฤษเขาว่าอะไรภาษาอังกฤษ นี่ครับพี่น้องครับ
แม่ แม่พ่อยังเป็นอะไร
ขัวแมงจีซ้อนครับพี่น้องครับนี่ครับผม หนึ่งซุกมาแล้วนะครับเดี๋ยวเอามาขัวมาอีกทีนึง เอาสวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ
แล้วที่หนังหวังใบ
หนูชื่ออะไรคะ
ว่าที่อยากทางใจ
ชื่อเล่นชื่อ
เรียนชื่อ
น้อง
น้องไอติม
ไอติมค่ะ อายุเท่าไหร่คะ
อายุ3 ขวบค่ะ
<laughs> สีแดง สีแดงภาษาอังกฤษ
เล่นสีเล่น
What the fuck? สีน้ำเงินล่ะ
ลูก
รู้ บลู
ไว้เลยล่ะ
สวัสดีพี่น้องป้องปาย
น้องพวงใบ
สุขุสุคน
ทุกคน
เอาแห้งๆได้มั้ยบ่ให้
ตัวที่หนังพวงใบ
ยังมื้อเช้าส่งแกงยังมื้อแลงส่งป่น ตอนเที่ยงๆนี่ส่งแมงจีซ้อนนะครับให้พี่น้อง กินแซ่บๆนำกันครับ ตุ่มพี่ตุ่มน้องนะครับฮักแพงมันแย่งกันเด้อครับ หัวที่ซ่อนน้ำหอมครับวาย อืม
อ๋อ อ๋อ
นะ
บ้าน
โอเคค่ะ โอเคครับ กินน้ำกันครับพี่น้องครับมื้อนี้ ขอกันไหมครับมื้อนี้สบายดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับ